ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะจากเดิมมีแค่ 300 กว่าวิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KMM-TH กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะคะคลิปวิดีโอใน TikTok กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะการสมัครสมาชิกนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามดาววันที่ 2 ตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบรวดเร็วมากค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดcopy link ด้านบนตรงแถบตรงนี้มาได้เลยนะ หรือว่าจะกด copy link ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่ม1,000 ให้ดูเลยเนาะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ 1,000 วิวนะคะ ยังไม่ถึง 1 บาทเลยเนาะ ถูกมากๆเลยค่ะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเราก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะหรือว่าแล้วก็กดเติมเงินด้านล่างตรงนี้เนาะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยนะเสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet เนาะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถมาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance ค่ะ ก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ และกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะอาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีนะตอนนี้ค่ะคือของขวัญจาก TikTok ฟรีเนาะก็จะมี3หมวดตรงนี้ค่ะ ให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตให้เราทุก6ชั่วโมงกันด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมี 2 ตัวเลือกนี้นะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะ พบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความค่ะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดวิวคลิปวิดีโอของเรากันนะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ 394 วิว อยู่ตรงนี้เลยเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวเราซูมให้เนาะอยู่ตรงนี้นะ300 กว่าวิวเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะจากเดิมมีแค่ 300 กว่าวิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 2,251 วิวกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวไม่ถึง 2-3 นาทีกันเลยนะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยค่ะเขาก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะแต่เมื่อกี้นะคะเราเพิ่มไปแค่ 1,000 แต่ขึ้นมาเป็น 2,000 เลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีแบบนี้แหละค่ะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะพูดเร็วไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ